แม่ขวัญชนก นับว่าเป็นโชคที่ได้มา
เก็บรักษาไว้ให้ดีนะ
อุตส่าห์ได้ดน ตามหา
แน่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 
เพิ่งได้พบหน้า ใกล้ๆ
ชิดทำไม
อะไรเนี่ย
ไอ้นั่นมันท่าทางแปลกๆเว้ย
โมโห
นี่
เอ๊ะทำไมต้องตามติดชีวิตอะไรขนาดนี้เล่า
เป็นทหารติดสอยห้อยตาม
เขา โอ้โห
บอดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้สิเพคะองค์หญิงหม่อมฉันพิสูจน์ก่อน
ห้อยเป็นบางเวลาได้ไหมล่ะ
ได้
ห้อยตลอดเลยไง
เก็บรักษาไว้ให้ดีนะ
หม้อคำรง วงนี้นา
พิรุธ
ปราณีสงสาร มอบให้กับคน ขอทาน
ลีลามันแปลกๆ
เป็นบุญ มัน มอบให้
แต่พอมองอีกทีมันก็เหมือนคนบอด
จะ รักแหวน สวมแหวน ยากแพ้ จะไม่คิด จะขออยู่เป็นคู่ชีวิต
เก็บไว้
ยากจนไม่คิด ซื้อขาย
บอดไปมันแม่นจังวะ
จะสวมแหวน นอนกอดไปจน
คิดมาก
ตลอด
มันก็บอดจริงๆนั่นแหละ
วันตาย
ประกองฟุกของมันไปเองเอามั้ง
นี่ครับคนตาบอดครับอดระแวงไม่ได้ครับ หวังจะมาฟ้าขององค์หญิงก็ได้ โอ้โห
ไม่น่าคิดมากเลยเราคิดมากไปเองแหละจริงๆแล้วคนเรามันไม่มี
เอาครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผู้ชายที่มา
แม่งเลือกเลย
วันนี้
เมื่อกี้จับข้างนี้ตรงนี้แม่งมาจับข้างนี้
ดูมีสง่า ท่าที บอกแล้วมีความหมาย
มองนานสวยด้วย
อันธรรมรง
แม่
วงนั้น
ภาระจริงเลย
ถึง เป็นแหวนมัน
จ๊ะเอ๋อยู่นี่
ของหญิง
เดี๋ยวถ้ามึงจะได้รู้
ขอ มอบให้ด้วยใจจริง ก็เพราะว่าหญิง
โอ้ทำไมหน้าเป็น
อยากให้ อันธรรมรง ถูกจากน้อง
ใหญ่
เอาไว้ สวมก้อย แทนกาย
มันไม่บอดนี่หว่า
เหรอ
ท่านพี่
เก็บไว้นะ
ขอทาน
จริง
เอาแล้ว
เจ้าพี่
โอ้โห ใครเนี่ย
ทำไมถึงทำแบบนี้
เลิกบอกได้แล้ว
ไอ้ขอทาน
ไม่ทันแล้วกูรู้หมดแล้ว
ไอ้ขอทานทั้งสองคน
ใครวะ
มึงคงจะไม่รู้จักกูสินะกูจะแนะนำตัวให้รู้จัก กูเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา กูเนี่ย เป็นถึง ราชนัดดาฟ้าพจน
เป็นไรนะ
ราชนัดดา
อ๋อมาแลกนาขวัญเหรอ อ๋อ
อะไรของมึง
อะไรเป็นเทวดาอะไรนะ
มึงเนี่ยมันนอกมากเลยนะราชนัดดาเนี่ยเขาหมายความว่าพระหลานหลวง
ป้า
อะไร
สนามหลวงย้ายไปอยู่จตุจักรตั้งนานแล้ว
เฮ้ย มันบ้าปะวะ
ไปกันใหญ่แล้ว
เคลียร์นะ
ไอ้ขอทาน กูขอพูดตรงๆเลยเว้ย เมื่อกี้น้องหญิง ให้แหวนกับมึงใช่ไหมวะ
ใช่แล้วพี่ยะค่ะ
เจ้าพี่
ถ้าอย่างนั้นกูขอ ได้ไหมขอทาน
องค์หญิงเป็นคนมอบให้กับกระหม่อมฉัน คนที่จะเอาคืนไม่ได้ นี่ก็คือองค์หญิงขวัญชนกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันคืนให้ไม่ได้
พอเถอะไหมคะเจ้าพี่
กูบอกว่ากูขอ
อยู่
อยากได้คืนเว้ย
กระหม่อมฉันให้ไม่ได้จริงๆพี่ยะค่ะ
มึงให้ไม่ได้เลยขอทาน
ทำไมถึงทำแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อย่า
ขอทาน
เอาเลยกูจะใครกู
อย่า
ทำไม
ใครใครใคร
ผมอย่า
วีรบุรุษ
ขอใจเย็นก่อน
ใจเย็นๆก่อนนะ
เนี่ยกูว่าจบจ้า
ใจเย็น
ทำไม
เนี่ยกูจบจ้า
โวยวาย
ใจเย็นๆก่อน
เข้ามา
จบจ้าแล้วกูจบจ้า
มึงมาสิวะ
ไอ้ขอทาน กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะเว้ย สำหรับแหวนวงนี้
ใช่
ขอทานอย่างมึง ไม่มีค่าคู่ควรที่จะใส่ได้หรอกเว้ยแหวน คนที่จะใส่แหวนวงนี้ได้ มันต้องคนที่มีบุญญาธิการ คนที่มียศสูงสูง คนที่มีนิ้วสวยๆโดยเฉพาะนิ้วอย่างกูเนี่ย
นิ้วหรือกล้วยตีนเต่า
เฮ้ย อย่าปากดีนะเว้ยไอ้ขอทาน
พี่แชมป์พี่แชมป์
อะ
ไหนลองยกมือใหม่ดิ เขาหลังอย่ายกงี้นะเดี๋ยวเขาดูแล้วก็ยกส้นตีนให้เขา
ทำไมอ่ะ
คนอะไรนิ้วมือนิ้วตีนเหมือนกันเลย
ปากดียังเดี๋ยวมึงเจอกูข้างหลัง
โอ้ย
ระวังตัวไว้ด้วย
กูได้หมดอ่ะไอ้แชมป์
ไอ้ขอทาน เพอว่ากูนะ ไม่ชอบพูดอะไรมากมาย
เจ้าพี่
ขอคืน
กระหม่อมฉันให้ไม่ได้จริงๆพี่ยะค่ะ
ขอคืนดีๆให้ไม่ได้ มึงอยากมีเรื่องอย่างนั้นเหรอวะ
พอได้แล้วเอาอีกแล้วเจ้าพี่
เข้าไปได้ไม่ได้เป็นลูกหล
เฮ้ย
อย่า
เป็นไงมันไม่เจ็บเลยสักนิดเชื่อไหม
เป็นไงไหมล่ะ
มาเล่นต่อมา
พอแล้ว
พี่หยอดไปยังไม่หมดเลยเนี่ย ใจเย็นๆสิเลือดย้อยไม่ได้
พอเถอะไหมคะเจ้าพี่
อย่ามีเรื่องกันเลยเพคะ
ไอ้ขอทาน ขอถามอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย โน หรือโอเค
โอ้โห
วะ
หน้าเป็นไรเนี่ย
พูดภาษาอังกฤษซะด้วย
เออ
รู้ภาษาอังกฤษซะด้วยนะไอ้นักดนตรี เดี๋ยว I clear
ให้เขาสปีกเลย
พูดได้หรือเปล่าถ้าเป็นแอค
รูปหน้าอย่างมึงนี่นะจะพูดได้
เออ
English
ไหนลองเอ่ยมาดิ
speak
ฮะ
ฮะ
ให้
อะไร
เฮ้ยให้มึงเป็น
ว่า
ไม่ใช่
ฝรั่ง
อันนั้นมัน
เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับฝรั่งผมอะ
ญี่ปุ่น ฝรั่งก็ไฮ
หาย
อะไรหาย โอ้
Good afternoon.
เฮ้ย นี่ดึกป่านนี้ไม่ต้องกูดไนท์กูด
Good year.
กูดเยีย ยี่ห้ออะไร
Where you come from?
ฮะมาจากไหนคุณมาจากไหน
งูงูปลาปลาพวกมึง Where you come from?
ไทยแลนด์
Make in Thailand
โอ้โหไม่กินไทยแลนด์
Thailand
พูดภาษาอังกฤษ
ดูสิ
You speak I you okay?
โอเค
You get now.
ฮะ
จะแต่เฮ้ย
Hey, who was so?
บอกด้วยดัง
Can fly. We can go. Ashley go. Beckham.
มึงมาครบทีมหรือยังฮะ
เรนเวสเรนโฟอันไฟประขาบประขาบทุย
เฮ้ย
เป็นไหมภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คุณคิด
ไอ้ขอทาน
เจ้าพี่
จะลองกับมึงมามากพอแล้วกูถามอีกครั้งนึงจะให้ไม่ให้วะ
กระหม่อมฉันให้ไม่ได้จริง
ถ้ามึงไม่ให้อย่างนั้นมึงตาย
เจ้าพี่ อย่าไปรังแกเขา
เฮ้ย
พอได้แล้ว
ไม่
มีเรื่องอะไรพี่คะ
Sit down.
มันกล้ามาประดาบ
ได้ไงดีเรา
stand up นี่แหละ
I go.
นั่งไม่ถนัด
You เข้า and me ชกเช็ค
ไป
เจ้าพี่อย่ามีเรื่องเลยเพคะผมฉันขอร้อง
ชงเช้งเลย
นักสู้จริง
ตา
เอา
ระวังตัวนะ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวังด้วยระวังด้วย
หลบได้ไงวะ
หนูน้องๆดูแล้วอย่าไปทำครับพลาดพลั้งแล้วเจ็บตัวครับ
เตะให้โดนดิวะ
มันเก่งเกินไปไหมเนี่ย
เตะให้โดน
ใช้ความสามารถโดยเฉพาะครับนี่สามารถ
เข้ามา
ระวังตัวนะ
เฮ้ย
เก่งมาก
เฮ้ย
โอ้ให้มันแอคเลยนะ
แอคทำไม
โอ้โห เดินดีๆไม่ได้เลยมึง ขออีกรอบนะพี่
เอาเน้นๆเลย
ไม่น่าแอคเลย มา
เอาละอย่า
ไม่สู้
เข้ามา
สู้ต่อเลย
เฮ้ย
พี่พอได้แล้ว
ไป
พอแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาฉันขอร้อง
ท่านพี่
เหยียบอะไรกูเนี่ย
เหยียบไปที่วางขาเลยครับ
Hey you.
ขอทาน
You understand?
เหยียบอะไรกูเนี่ย
In the foot เหยียบข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอ
เหยียบข้าวโพด
ภาษาอังกฤษมีด้วยเหรอเนี่ย
นี่ พูดเป็นภาษาไทย อังกฤษไทย เหยียบข้าวโพด
ขอโทษ
เอ้ย
จะแปลได้มั้ย
มึงเป็นใครกูไม่สนใจ แต่มึงทำตัวอย่างนี้เปรียบเสมือนไพ่สถุนสกุลต่ำ
เสียงมึงหล่อจังวะ
ใหญ่หรือเปล่าพี่
คือมันจะไม่คิดเลยว่า คนเยี่ยงท่านจะมาทำขอทานได้ยังไง
มันไปอมอะไรมาวะ
สงสารดีไหมเนี่ย
เราจะสั่งสอนท่าน ว่าแม้แต่ขอทานก็มีศักดิ์ศรีขอฟันหน้ามึงก็แพ้แล้ววะ
โอ้ เต็มกำแล้ว
อยาก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ช่วยกูด้วย
ใจเย็นเฮ้ย มึงไปจับคาโพกมันเลย
เจ็บข้าวโพด โอ้ Let it go. แบนออกเลย
มือ
ปล่อยแฮนออก
โอ้ย นี่
โอ้ นี่ครับ น้องเทย่ารู้เลย
เป็นไร
บิ๊กครับผม
Yeah. Yeah.
อะไรเนี่ยทำท่าอะไรทุเรศ เส้นมันยุดไปแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
เจ้าพี่
ไอ้ขอทาน ครั้งนี้มึงไม่คืนแหวนกูไม่เป็นไร
Yeah.
แต่มึงกับกูอ่ะต้องได้เจอกันอีกแน่ น้องหญิง ธรรมรงค์วงบ้านวงนี้ มีค่าคู่ควรแผ่นดินทั้งแผ่นดิน แต่นี่เธอกลับมาให้ขอทาน ถ้าหากว่าเรื่องนี้ รู้ถึงว่าเจ้าอาเดชอุดม เธอคงรู้นะ ว่าอะไร มันจะเกิดขึ้นกับตัวเธอ
เจ้าพี่ โอ้ย มันจะต้องฟ้องด้วยเรื่องแค่นี้
ได้เจอกันแน่ไอ้ขอทาน
บอส พูดเนี่ย
ขอทาน
ขอเดชะคุณหญิงขวัญชนก กระหม่อมฉันกลัวว่าถ้าหากว่าเรื่องนี้รู้ถึงหู ของ เสด็จพ่อของหญิงแล้ว กลัวว่ามันจะเกิดเรื่อง กระหม่อมฉันคิดว่าหญิงนำธรรมรงค์นี้กลับคืนไปเถิดพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
กระหม่อมฉันไม่อยากทำให้หญิงต้องเดือดร้อน
เธอฟังหญิงนะ
ถ้าไปเถิดพะยะค่ะ
วันนี้วันเกิดของหญิง
กระหม่อมฉัน
หญิงตั้งใจให้เธอจริงๆเก็บรักษาแหวนวงนี้เอาไว้
องค์หญิง
ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกัน
เอาคืนไปเถิดพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเก็บไว้เถอะ
เอาคืนไปเถิด
บอกให้เก็บไว้ไง
ให้หม่อมฉันก็ได้ไหมคะ
ถ้ามีโอกาสแล้วเจอกันนะ
องค์หญิงจะเดือดร้อนหรือเปล่าพะยะค่ะองค์หญิง แล้วพบกันนะพะยะค่ะ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
ในผม ตอนนี้ธรรมรงค์ให้บัวขวัญชนก มาอยู่ที่เราเทพประธานแล้วหากพระเจ้าอาเดชอุดมปัญหาก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เจ้าค่ะ
ไม่ได้แล้วแบบนี้เนี่ยขวัญชนกจะต้องเดือดร้อน ในเมื่อเราเป็นต้นเหตุเราทั้งสองคนต้องรีบตามไปช่วยขวัญชนกเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยเรารีบตามไปเลย
แอบช่วยอยู่ห่างๆแล้วกัน